แค่ก้าวเข้ามาในโซน Kpop Demon Hunters นะคะ ซึ่งเป็นโซนใหม่ค่ะของสวนสนุก Everland ที่ประเทศเกาหลีใต้คุณผู้ชมก็จะมีนี่เลยค่ะ เจ้าเดอร์ปี้หรือว่าเสือสีน้ำเงินที่เป็นตัวละครในเรื่องเนี่ยมารอต้อนรับอยู่ด้านหน้าเลย ถัดเข้ามาอีกพอเข้ามาด้านในค่ะ คุณผู้ชมทีนี้เลือกทีมกันได้เลยค่ะ ว่าจะอยู่ฝั่งเกิร์ลกรุ๊ป Huntrix หรือว่าบอยแบนด์วง Saja Boys ค่ะเขามีโซนต่างๆ ให้ได้แฟนๆ ได้ลองเล่นกันเพียบเลยนะคะ รวมถึงมีโซนให้ได้ถ่ายภาพกับฉากกับตัวละครในดวงใจกันด้วยค่ะ ต้องบอกว่ากระแสความนิยมที่มีต่อแอนิเมชัน Kpop Demon Hunters เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสวนสนุกธีมนี้ขึ้นมาค่ะ ซึ่งหลังจากเขาเปิดให้เข้ามาเที่ยวชมนะคะ ก็มีแฟนๆ ของหนังเรื่องนี้เนี่ยเดินทางมาต่อคิวเข้าชมกันยาวเหยียดเลยค่ะ นอกจากโซนให้ได้ถ่ายรูปเล่นเกมกันแล้ว ก็ยังมีโซนเกี่ยวกับอาหาร แล้วก็ของที่ระลึกให้ได้มาชิมมาช็อปกลับบ้านกันด้วย แฟนของภาพยนตร์ Kpop Demon Hunters นะคะที่มาเที่ยวสวนสนุกแห่งนี้ก็มีตั้งแต่วัยเด็กค่ะ ตัวเล็กตัวน้อยไปจนถึงวัยผู้ใหญ่กันเลย โดยที่แฟนตัวยงค่ะวัยสิบขวบเนี่ยนะคะจะมีตัวเล็กตัวจิ๋วนะคะ บอกว่าเดินทางมาที่นี่เพราะว่าชอบตัวละครในเรื่องมากๆค่ะ แล้วก็ดีใจมากเลยล่ะค่ะ ที่มาใส่ชุดตามแบบตัวละครแบบนี้ Kpop Demon Hunters นะคะว่าด้วยเรื่องราวของวง Huntrix ค่ะ เป็นเกิร์ลกรุ๊ปนักล่าปีศาจที่คอยปกป้องโลก แล้วก็ต่อสู้กับปีศาจร้ายที่มาในคราบของวงบอยแบนด์ Saja Boys ค่ะ ซึ่งก็มียอดทำสตรีมมิ่งของแพลตฟอร์มค่ายแดงสูงที่สุดในโลกนะคะ รวมถึงมีเพลงฮิตอย่าง Golden แล้วก็ Soda Pop ติดเทรนด์ด้วยค่ะ